Official เป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับมาซาทาดะ อิชิอินะครับในการเป็นโค้ชคนใหม่สำหรับทีมชาติไทยนะครับก็เข้ามาแทนที่ของมาโน่ โพกิ้งนะครับผมวันนี้ก็ประกาศกันไปสดๆร้อนๆครับผมวันนี้ก็มาจะพามาดูโปรไฟล์สำหรับโค้ชอิชิอินะครับสำหรับโปรไฟล์ในการคุมทีมนะครับว่าเขามีเส้นทางการคุมทีมอะไรมาบ้างครับผม เริ่มกันที่นี่ครับผมที่เจลีกนะครับผมเขาประสบความสำเร็จมากๆเลยครับผมสามารถทำทีมคว้าแชมป์เจลีกนะครับกับคาชิมะอันเลอร์นะครับแล้วก็ได้แชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับซึ่งเป็นแชมป์ระดับสโมสรในทวีปเอเชียนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมเขา ยังได้รองแชมป์สโมสรโลกนะครับในรายการชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ หลังจากแพ้ให้กับเรอัลมาดริดในรอบชิงไปสี่ประตูต่อสองครับผมซึ่งในเกมเก้าสิบนาทีนะครับเกือบมีโอกาสพลิกล็อกชนะราชันชุดขาวครับหลังจากนำสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมแต่มาโดนตีเสมอท้ายเกมครับแล้วก็แพ้ในช่วงต่อเวลาไปสี่ต่อสองครับผมซึ่งโปรไฟล์ก็ไม่ธรรมดาครับแล้วก็ได้โค้ชยอดเยี่ยมเจลีกด้วยนะครับหนึ่งครั้งนะครับผม หลังจากนั้นครับเขาก็โยกไปคุมทีมโอมิยะใน เจ ทู นะครับผมและหลังจากนั้นนะครับเขาก็หยุดพักงานไปชั่วคราวนะครับก่อนจะมาโผล่มาคุมทีมสมุทรปราการแบบเซอร์ไพรส์แล้วครับผมหลังจากนั้นก็ช่วงแรกๆก็ถือว่าก็ต้องใช้เวลาปรับตัวสักพักนะครับกับนักเตะในการเล่นให้เข้าสไตล์ ของโค้ชอิชิอินะครับผมแล้วก็ ทำผลงานเซอร์ไพรส์มากๆเลยครับปีนั้นจบได้ถึงอันดับหกในฤดูกาลปีนั้นนะครับซึ่งผลงานนะครับก็ไม่ธรรมดานะครับเจอทีมใหญ่ก็ถือว่าตบหมดเหมือนกันครับผมไม่ว่าจะเป็นการ บุกไปชนะบุรีรัมย์ได้ถึงถิ่นนะครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เล่นในบ้านครับถล่มการท่าเรือไปถึงหกประตูต่อสามนะครับแล้วก็ เจอเมืองทองนะครับแมตช์นี้ผมนั่งดูสดเลยครับ โดนนำก่อนไปสองลูกนะครับกลับมายิงสี่ลูกรวดได้นะครับก็ไม่ธรรมดาครับแล้วก็ชลบุรีก็โดนไปนะครับแพ้ไปนะครับถือว่าปีนั้นนี่เข้ามาปรากฏการณ์ของโค้ชมาสะนี่ถือว่าใช้ได้ครับนักเตะในทีมก็ถือว่าปั้นนักเตะในทีมนี่ก็ไม่ถือว่ามีซูเปอร์สตาร์อะไรในทีมนะครับผมแล้วก็ปั้นนักเตะหลายคนนะครับไปติดทีมชาติไทยในชุดปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นไล่ตั้งแต่ประตูนะครับผมปฏิวัติคำใหม่นะครับแล้วก็เซนเตอร์แบ็กนะครับจักรพันธ์ไพสุวรรณแบ็คขวาสุพนันท์บุรีรัตน์นะครับแบ็คซ้ายเอเนสโตภูมิพาครับชุดนั้นก็ถือว่าเล่นดีจนไปติดทีมชาติชุด ของโค้ชนิชิโนะนะครับกองกลางนี่ก็มีกัปตันนะครับพีรดลฉ่ำรัศมีครับเล่นดีนะครับแล้วก็ ปีกขวาเป็นเจริญศักดิ์วงกรนะครับได้ top assist ของลีกนะครับปีนั้น เปิดบอลให้เพื่อนไปถึงสิบสี่ครั้งครับแล้วก็มีชยาวาศรีนาวงศ์นะครับ กองหน้าครับ ยืมจาก บี จี มาก็คือบาลอสทาเรลี่นะครับซึ่งก่อนมาก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ดีครับแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นจอมถล่มประตูเท่าไหร่ครับก็ย้ายเข้ามาก็โหยิงเป็นดาวซันโวกันเลยทีเดียวครับผมและหลังจากนั้นครับโค้ชอิชิก็คุมปีนั้นจบอันดับหกไปครับแล้วก็คุม สมุทรปราการได้อีกครึ่งเลนะครับก่อนที่จะย้ายไปอยู่บุรีรัมย์นะครับก็ถือว่าเข้ามาสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับบุรีรัมย์นะครับโดยกวาดไปทั้งหมดสามแชมป์นะครับในสองฤดูกาลก็ถือว่าได้หกแชมป์นะครับในการคุมบุรีรัมย์นี่ถือว่าโอ้โห สร้างปรากฏการณ์มากๆครับในการเล่นสไตล์ pressing นะครับไล่ตั้งแต่ pressing ในแดน ด้านหลังจาก pressing จาก ประตูนะครับไล่สุดขึ้นสุดลงสุดนะครับวิ่งโอ้โหฟิตมากๆแล้วแล้วก็ได้ยินข่าวมาครับว่าช่วงคุมสมุทรปราการใหม่ๆนี้ครับเขามีการเก็บสถิติส่วนตัวครับมีโดรน สามารถเก็บสถิติ จากข้างบนนะครับแล้วก็ดูว่านักฟุตบอลแต่ละคนเนี่ยการเล่นสถิติของแต่ละคนนั้นเป็นยังไงแล้วก็ทำให้นักเตะโชว์ฟอร์มออกมาได้ดีในศักยภาพที่ตัวเองมีครับถือว่าไม่ธรรมดาครับผม แล้วก็นะครับถือว่าน่าสนใจนะครับในการมาเข้ามาคุมทีมชาติไทยนะครับต่อจากมาโน่ครับซึ่งก็ผมก็หวังว่านะครับการคุมทีมครั้งนี้ก็ขอให้เขาได้มีโอกาสคุมทีมเต็มตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเชื่อว่าต้องทำให้ทีมชาติไทยดีขึ้นแน่ๆนอนได้อย่างแน่แน่นอนครับผมสำหรับโค้ชมาซาทาดะอิชิอินะครับก็เป็นกำลังใจให้โค้ชอิชิอินะครับผมผมก็ติดตามโค้ชอิชิอิมาสักพักนะในการคุมคาชิมะอันเลอร์นะก่อนที่จะมาเริ่มผลงาน เริ่มมีการคุมทีมในไทยนะครับก็ ลุยกันต่อไปครับให้กำลังใจกันต่อไปครับโค้ชอิชิอินะครับผมในการคุมทีมชาติไทยนะครับก็งานต่อไปก็ถือว่าได้ประเดิมงานหนักเลยครับในการอุ่นเครื่องไปเยือนทีมชาติญี่ปุ่นนะครับในวันที่หนึ่งมกราคมนี้ก็สู้กันต่อไปครับผมต้องให้เวลาแกนิดนึงนะครับในการปรับจูนทีมแล้วก็ ปรับระบบของทีมนะครับผมก็ลุยกันต่อไปครับผมทีมชาติไทยครับสู้ๆครับ